น้านายยังไม่ได้นั่งเลยนะเนี่ย
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ปลาอะไรเนาะ โอ้โห นี่ครับ มันมี
แฟนผมก็ทำไม่เป็น
ทอดอย่างเดียวแล้ว ไป นี่
เรื่อยๆ ก็บ้าง
โอ้โหกระมังยักษ์
ไม่ทันได้เนี่ยเลย
เฮ้ยตัวสวยอ่ะ อืมโอ้โหกระมังตัวใหญ่มาก อืมโอ้โหกระมังตัวใหญ่มาก
มันมันกินสองแล้วเมื่อกี้
คันนี้ต่อครับ
มันไม่เจอแมคโคร
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้ ผมอยู่ที่ อ่าหมายแถวสะพานปทุมสองใช่ไหมนั่นไหน นู่นครับสะพาน
ปากคลองรังสิต
อ่าปากคลองรังสิต นายชวนผมมาตกกระมังเล่นครับนายบอกกระมังตรงเนี้ยตัวใหญ่ตัวแบบเป็นฝ่ามืออย่างเงี้ย วันนี้ก็นายก็ลงห้าคันนะครับ
ครับ
ตกหน้าดิน ส่วนผมเอามาสี่คันผมเอากุ้งฝอยเกี่ยวนะครับเผื่อ จะมีปลาม้าหรือปลากระพงมากินมั่งนะครับเห็นมีคนเขาได้กันนะ
ได้กันไปเยอะแล้ว
อ่าทีนี้ผมก็เลย เนี่ยเนี่ยมาดูน้านายเนี่ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว โอ้เปิดลอก
เปิดบ้างมันมีของใหญ่
เออ ตัวสวยนะเนี่ย หมุนมาเลย ก็วันนี้เรามาทำทริปเล็กๆครับผมมา หาปลากระมังเอาไปลาบกัน
ระวังตะเพียน
อุ้ยมันมันมันขวางตัวมา ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมครับวันนี้ ผมมาตกครึ่งวันเนี่ยจะได้ปลากี่ตัว ครับมาตกกับน้านายนี่ ป่ะเดี๋ยวมารับชมคลิปกันนะว่าจะได้กี่แต้มครับ นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับก็มีนั่น นานานะตกปลาลงกันเต็มหน้าเลยนะครับ ทางด้านนี้เต็มหมดแล้ว ทางด้านนี้ก็มีนะครับผม ก็ ตอนนี้ครับ วัด วัดเบ็ดหลังแฉะเลยครับ กินทีสองคันสามคัน โอ้โหกำมังตัวอย่างเงี้ยครับทุกคน ใช้ฝ่ามือครับ นี่ เหยื่อสูตรอะไรไม่รู้นี่ ไม่มีสังกัด
ไม่มีสังกัด
ผสมเอง
ผมเองครับ
สุดยอดมากน้ำนายครับ
ปาเก็ตแต่ไม่เหงา
เพิ่งตีครับเพิ่งตี
ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งกระพงชาร์จปี๊ดเลยแหละ
ทีมงานเจ้าพระยาครับผมน้านาย
กระมัง ไซส์สวย หางแดงครับหางแดง
อือหือดู เนี่ย ตัวอ้วนเลยครับ
อะไรนะ กระมังใหญ่
กำลังใหญ่เหรอ
ตะเพียนตะเพียนเริ่มมาแล้ว
เพียนใหญ่เพียนใหญ่
เริ่มอัพไซส์แล้ว
โอ้ หวานมากครับ นี่ทีมงานเก่าทีมงานแก่เลยเนี่ย เสื้อรุ่นแรก
มีใครมีบ้าง
มีไม่เยอะมีไม่เยอะมีห้าสิบรุ่นนี้ทำห้าสิบตัว
ผมตกกับผมตกปลากับน้าน้ายังเพิ่งจะเริ่มทำกลุ่มแรกๆมีอยู่ยี่สิบคนหรือเปล่า
ใช่ ใช่ยี่สิบคนอ่ะ
ตอนนั้น ยังไม่ดังเลย ตอนนี้ล่ะ
ใส่ไม่ได้เหรอ
ได้เลยมันอันนี้
กินอีกแล้วครับกินดีมาก
ตะเพียนเหรอ ไม่ได้นั่งเลย ก็มา
โอ้โหกระมังยักษ์
เริ่มมาแล้วปลา
กระมังยักษ์ครับทุกคน นี่
ไม่ทันได้เนี่ยเลย
เอ้ยตัวสวยอ่ะ นี่ครับ
แม่น้ำครับ
กระมังจัมโบ้แม่น้ำ เกล็ดเงินเงินเลยครับ ก็
ประมาณนี้ครับของแม่น้ำ
น้องนายยังไม่ได้นั่งเลยนะเนี่ย <laughs> กินอีกแล้วครับทุกคน
กำลังซิ่ง
นี่โอ้โห
ได้หลายตัวแล้วนะ
นี่ ฝ่ามือนะนี่ฝ่ามือฝ่ามืออืม
ปลาแม่น้ำครับ อันนี้ปล่อยมันไปซะ
อืมปล่อยไปตัวเล็ก
เย็นมาแล้วตะเพียน
อืมแต่ละตัวครับสวยๆนี่
กินเรื่อยๆ น้าไปทุกคลองเลย
หมายเด็ดอะไปหมด
แถวโน้นผมต้องยกให้น้าแถวนั้นใกล้บ้าน
<laughs>
ไม่ทันน้าหรอก
คันนี้ต่อเนาะเมื่อกี้นี้
มัน ยังอยู่
โอ้โหตึงเปี้ย
อยู่ว่า
อยู่สิ หนึ่ง ขามาเลยขามาเลย
มัวแต่คุยอยู่ เด็ด ผัก เด็ดเด็ดกินผักเยอะ
นี่ครับ
นั่นไง
นี่
สวยนะน่ะกำลัง
ตัวสวยมาก
เดี๋ยวผมไปทำใบขับขี่กันแล้วค่อยเอามาโหลดแล้ว
กินดีมากอ่ะ กินแล้วตัวใหญ่ด้วย
หาครอบครัวมาด้วย
นั่น
ได้ลาบเลยนะเข้ามา
สุดยอด หลังปั้นเหยื่อนะครับนายเอาขึ้นมา สองคันลวดนุ่นเป็นไง ตัวสวย สุดยอดเลย
ไปสั่งไว้ก่อน
สั่งได้เลยบอกวันนี้จะเอากะมังไปทำลาบ
ได้ เดี๋ยวบอกให้น้าเอา
นายจัดให้เลยวันนี้
เขียงเอาอะไรมาด้วย สับมันตรงนี้เลย
<laughs> ตึกตึกนะ อยู่อยู่อยู่ วันนี้เกี่ยวมันหมูครับ นี่ มันหมูก็กินนะครับ
ร่วงเหรอ อะไรยังไม่ได้ทำอะไร
โอ้ปลาอะไรเนาะ ปลานิล ไหนครับมีกระชังนะครับปลานิล ศูนย์จุดห้านะยกได้ไหมเนี่ย
หนึ่งจุดห้าเหรอ
โอ้ติดสองตัวครับได้อยู่ โอ้โห ปลานิลครับ นี่ นี่ครับปลานิล ปลานิลเจ้าพระยาครับผม ปลานิลอีกแล้วมั้งนี่เนี่ย กำมังครับกำมัง กำมังใหญ่ครับ มาอีกแต้มครับผมกำมัง โอ้คันนั้นก็กิน คันนั้นก็กินครับผม
ปลานิลนะนะ บอกแล้วมีปลานิล เบ็ดผมเหรอ
เออ
บอกแล้วมีปลานิลผมมาตั้งใจมาตกปลานิลนั่นแหละ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ผมผมไม่เห็นไหมบอกว่ามีปลากินเบ็ดใคร
กินเบ็ดอะ กินเบ็ดอะไรแต่ผมยก
เห็นว่าล่ะ
กินกดขันแรงหัว
ใช่เขาบอกมีปลานิล ผมเนี่ย
ตัวมันสัก
ใช้แต่
เจ็ดขีด
ทำไมรู้ปลาอะไรกันฮะ ไม่เข้าแล้วมันมีหา พี่ผมว่าอย่าไปหวังคาดหวังอย่างพวกนั้นเกินไป ตั้งใจ มีปลานิลเนี่ย
รู้ได้ไง
ได้ตั้งกี่รอบ
ไม่ใช่รู้ได้ไงว่าได้ปลานิล
น้าเขาบอก
อ๋อ
ได้ปลานิลจะมีใครก็ผมมาตกปลานิล <laughs> นั้นไม่กินหรอกเขาตีไปกลางบ่อ มันกินอยู่ใกล้ๆเอง ไม่มีใครได้หรอกปลานิลนะ เขาตีไปกลางแม่น้ำมันจะกินได้ไง นี่ล่ะ อ๋อไซส์ดีเหรอ
กินกินคันนี้นี่
อ๋อ ครับ โอ้เมื่อก่อนมันเข้าเป็นฝูงมา สี่สิบห้าตัวเนี่ยต่อเดียว นี่ได้เยอะแล้วเลยนะน้ำไม่ดูกระชังอะ <laughs> นี่กลับบ้านได้แล้วนะ ที่เนี่ย
นี่
ไซส์ดูไซส์
ไซส์สุดๆอะไซส์ใหญ่มาก
เอาไหนนี่ตกมันจะเข้า
เฮ้ยมีแน่นอนเลย โอ้ประมาณ กินอะไรวะ โอ้ตัวใหญ่เอง ไหนก็กินแล้วกินแล้ว เดี๋ยวกดกัน กินไปไหนกินเล็กแล้ว กินอีกแล้ว เล็กบ้างใหญ่บ้างคนมันไป มามา มีคัน โอ้โหไงกินดีเกิน วางก่อนวางก่อน นี่ สองแต้ม มาทุกคน
แต่ผมก็บอกไว้อยู่นะว่าปลาม้า
สองแต้มสองแต้มนี่
กินดีเหมือนเมื่อก่อน
นานายเขากำลังผสมเหยื่อนะครับผมวัดคนเดียวเลย ปลดปลาก่อนครับปลดปลาก่อนตอนอีกแล้ว สองคันโอ้โห สองคันนะนาย สามคัน มาช่วยเลยเร็ว
อยู่ยังอ่ะ
อยู่แล้วเนี่ย
น้ำมันหมู
อุ้ยโกก
โกกมาแล้ว
มาแล้วกะมังใหญ่ นายตีกุ้งฝอยครับ ติดปะ ติดด้วยนะครับไม่รู้ปลาอะไรครับ
ไอ้ปลาอกก็ปลาหลดทานนี่แหละ แล้วไปก็ไม่อยู่
นี่ครับ
ได้วางเบ็ดเลย
สองแต้ม <laughs> ปลาเสือปลาเสือ
ยังไม่ทันได้วางเบ็ดอะไรเลย
อืม ตัวสวยด้วยเนี่ย
ตอนเช้าพาครอบครัวไปช็อป
นี่แหละของปลานิลก็กินแบบนี้แหละ
น้ำมันหมู แล้วก็
น้ำจะลอย น้ำจะลง
มันมีปลารถตก
ปลาประเทศไหนจะมา จะมีแต่เหล็กกับไม้
นี่ครับทุกคน
โอ้ย
มันไม่
ไป
มันเข้า
อืมตัวเบลเลอร์
เดี๋ยวไม่แตกแดกแรง
แต่ถ้าถ้าดีเลยต้องกาแฟดำนะ
ครับ
พอกาแฟพอใส่นมใส่อะไรก็อ้วนเหมือนเดิม
ใช่อ้วน กาแฟได้กินแล้วไม่ไม่หิวข้าวเลย
ผมเนี่ยกินกาแฟดำ แต่วันไหนอยากกินหวานก็ซื้อใส่กิน แต่ปกติจะกินกาแฟดำ
ครับ ผมก็พูดไปนะผมก็กินเหมือนกัน
กินไหม ขาดหมดอะลุงอะลุงตีไก่อะ
ปลากินอยู่แค่นี้ถ้ามันจะกิน น้ำที่เราตีลงไปมันก็มิดหัว
เอาคันนี้ก่อนเฮ้ยนินหรือเปล่าเนี่ย
เกรดป่ะล่ะ หนักป่ะ
หนักหนัก
เปิดเบรกไง ถ้าไม่เกรดก็ปลานิล้
โอ กระมังไม่กินแรงเลยวะ
โอ้อยู่ไซส์เลย
โอ้โห ไซส์ทุกคน คุณอีกคันนี้ก็กินนะเมื่อกี้จะไปวัดคันนี้
ปลากินใกล้ๆเอาคนตีไปกลางบน
อืม
นี่นะ
นี่ ทุกคนนี่ ดึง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 นี่สองคันเลย เบาๆอุ้ย นินหรือเปล่า มันน่าใช่กระมัง หมังใหญ่อีกแล้ว นี่ โอ้ตัวสวย ครับผมขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับก็เดี๋ยว ผมจะกลับแล้วแต่นายจะอยู่ต่อถึงเย็นเลยนะครับก็
อ้วนหลุด
เดี๋ยว ท่านต้องนายแล้วแหละถึงเอากระชังมา
หืม
ดูปลาดูปลา
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนานายปีนเอากระชังแล้ว
ขึ้นเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวมาดูปลานะครับตั้งแต่ประมาณสองโมงยันเที่ยง ได้ปลา มากน้อยแค่ไหนแล้วก็โอ้ จะบอกว่าตัวสวยมากปลากินอีกแล้ว เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวจะแบ่งปลากลับไปนะครับแล้วก็ให้ดูผลงานก่อน ว่า สองโมงถึงเที่ยงเนี่ยเราได้กันกี่แต้มนะครับ อย่างเยอะอะบอกเลย
กูยกไม่ขึ้น
อืม
ครึ่งวันเลย
เนี่ย ครึ่งวันนะ ดู โอ้โห
นี่ครับ มีปลานิลหลงมาตัวหนึ่ง
นี่ครับนี่ครับมีปลานิลตัวหนึ่ง
ลองเอาปลานิลแม่น้ำไปชิมดูครับ
อืม ปลานิลตัวประมาณเจ็ดขีด ก็ เป็นผลงาน คันของนายหมดเลยนะครับของผมได้ประมาณสามสี่แต้มเองผมเปลี่ยนมาตกตะกร้อนายนะตอนแรกผมตี มึงสาบกับกุ้งฝอยเงียบ ก็เลยเปลี่ยนมาตก หน้าดินกับนายนะครับผม นี่คือผลงาน โอเคสำหรับทริปนี้ก็น้าแมวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็ทริปหน้าจะไปทำคลิปที่ไหนก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ นี่